พระราหุลได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยความรักและซาบซึ้งใจ เพื่อทูลขอพระราชสมบัติตามที่พระราชมารดาทรงสอนไว้ พระพุทธองค์ ตรัสถามว่า ราหุล เจ้าต้องการโลกียสมบัติ หรือโลกุตตรสมบัติ พระราหุลได้ทรงตอบออกไปทันทีว่า
โลกุตตรสมบัติพะยะค่ะ
พระพุทธองค์ จึงตรัสเรียกพระสารีบุตรมา แล้วรับสั่งให้พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ ทำหน้าที่บวชสามเณรให้ราหุล พระราหุล จึงเป็นสามเณรองค์แรก ในทางพระพุทธศาสนาตั้งแต่อายุ7 ขวบ และสามารถ เป็นพระอรหันต์ได้ในที่สุดหลังจากที่ได้บวชเป็นพระภิกษุ
ดูสิ เราเก่งไหมเจ้าชาย เหาะมาแล้ว
พระเทวทัตมีความอยากใหญ่ คิดจะตั้งตัวเป็นศาสดาแข่งกับพระพุทธเจ้า จึงได้เข้าฌานโลกีเนรมิตตนเป็นกุมารหนุ่มน้อย มีงูพิษร้ายพันตัวอยู่ทั่วกาย ได้เหาะมาหาเจ้าชายอาชาติศัตรู เพื่อยุแย่ให้เจ้าชาย ฆ่าพระเจ้าพิมพิสารราชบิดา แล้วตนก็จะฆ่าพระพุทธเจ้า จากนั้นก็จะได้เป็นใหญ่ด้วยกันทั้งคู่ เมื่อพระเทวทัตคิดจะฆ่าพระพุทธองค์ ฌานโลกีก็ได้เสื่อมลงไป ในที่สุด ก็เหาะกลับไม่ได้เหมือนเดิม นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากที่พระเจ้าอชาตศัตรู ได้ปลงพระชนพระราชบิดา และขึ้นครองราชสมบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระเทวทัต จึงได้วางแผนที่จะขจัดพระพุทธองค์ต่อไป โดยว่าจ้างนายขมังธนูไปลอบยิงสังหารพระพุทธเจ้า ที่วัดเวรุวนารามในกรุงราชคฤห์ ทั้งนี้โดยพระเจ้าอชาตศัตรูทรงรู้เห็นด้วย เพราะพุทธานุภาพ อันน่าเลื่อมใส จึงทำให้นายขมังธนู ยิงไม่ลง และได้พากันมาเข้าเฝ้าฟังธรรม จากพระพุทธองค์ จนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน
เมื่อแผนการจ้างวานผู้อื่นล้มเหลว ในคราวนี้ พระเทวทัตจึงลงมือกระทำเอง คือแอบขึ้นไปบนยอดเขาคิชกูฏ โดยหมายใจจะกลิ้งหินก้อนใหญ่ให้มาทับพระพุทธองค์ ผู้ทรงประทับอยู่ที่เชิงเขา พระพุทธองค์ ทรงได้รับบาดเจ็บเพียงห่อเลือดเท่านั้น เพราะ ก้อนหินเกิดกระทบกันแล้วแตกเป็นสะเก็ดเล็กสะเก็ดน้อยเสียก่อน พระเทวทัต คิดกำจัดพระพุทธองค์อีกครั้ง โดยการปล่อยช้างนาลาคีลิง ที่กำลังเมามันและดุร้าย หมายจะให้ไล่เหยียบพระพุทธองค์ในขณะที่เสด็จบิณฑบาต แต่ด้วยอำนาจแห่งพระเมตตาบารมี ช้างเมามันและดุร้ายนี้ก็หาได้ทำร้ายแต่อย่างใดไม่ กลับสิ้นพยศแสดงอาการเคารพและนอบน้อมอีกด้วย
กลัวแล้ว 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 จะไม่ขอทำบาปอีกแล้ว
พระเทวทัต ได้ทำอนันตริยกรรมอยู่หลายครั้ง จนในครั้งสุดท้าย ก็ได้ทำสังฆเภท ยกตัวเองเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สอง บาปอันหนักหลายต่อหลายครั้งที่ตนได้กระทำมา จึงทำให้แผ่นดินไม่สามารถรองรับน้ำหนักของพระเทวทัตไว้ได้ นี่แหละ ที่เขาเรียกว่า คนหนักแผ่นดิน ดังนั้น ผู้ใดที่เกิดมามีแต่ก่อบาปกรรมทำเวรจนเป็นคนหนักโลกหนักแผ่นดิน หรือบวชเข้ามาทำชั่วสอนผิดๆเช่น บอกใบ้ให้หวย ขายเครื่องรางของขลังหรือพ่นน้ำมนต์ รดน้ำมนต์อันเป็นอบายมุขและเดรัจฉานวิชา ก็เรียกได้ว่า เป็นลูกศิษย์และบริวารของพระเทวทัต ควรที่พุทธบริษัท จะได้ระวังกัน ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนพาลเหล่านั้น
พ่อแม่พี่น้องเจ้าข้าเอ้ย ดูสิ ดูสิ พระสมณะโคดมทำฉันท้องแล้ว แต่ก็ไม่ยอมเลี้ยงดู พวกท่านทั้งหลาย จะพากันมานับถือคนใจดำอย่างนี้อยู่ทำไม
นางจินจมานวิกาตะโกนว่าใส่ร้ายพระพุทธองค์ต่างๆนานา ท่ามกลางพุทธบริษัท พระพุทธองค์ไม่ทรงโต้ตอบแต่ประการใด เพียงแต่ตรัสว่า ดูก่อนจินจมานวิกา มีแต่เธอกับเราสองคนเท่านั้นที่รู้กัน จากนั้น พระพุทธองค์ทรงนิ่งเฉยโดยดุษณี นางจินจมานวิกาเต้นด้วยความเป็นเดือดเป็นแค้นมาก จนไม้ที่ผูกเอาไว้กับท้อง หลุดออกมา คนทั้งหลายก็เลยได้เห็นลูกของนางจินจมานวิกาเป็นท่อนไม้ นางจินจมานวิกา ทำบาปร้ายในครั้งนี้ ก็เพราะพวกเดียรถี นักบวชนอกศาสนา ได้ขอร้องให้นางมาว่ากล่าวติเตียน ใส่ร้ายพระพุทธองค์ เพื่อให้เกิดความเสียหาย ชาวประชาทั้งหลายจะได้พากันเลิกนับถือ เมื่อความจริงปรากฏขึ้นมา โทษของการใส่ร้ายผู้บริสุทธิ์ก็ย่อมแพ้ภัยตัวเอง และย่อมได้รับความทุกข์เดือดร้อนทางจิตใจ ไปจนตาย
พระนางประชาบดีโคตมี สมเด็จพระนานางได้ทรงนำผ้าฝ้ายอย่างดี ที่ได้ทรงทอกับมือของตนเอง มาถวายเจาะจง ให้กับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ได้ทรงปฏิเสธ โดยให้นำไปถวายสงฆ์องค์อื่นๆ แต่ก็ไม่มีรูปใดยอมรับไว้ จนกระทั่งผ้านั้น ไปตกอยู่กับพระบวชใหม่ ซึ่งเป็นองค์สุดท้าย มีชื่อว่าพระอชิตตะ พระน้านางเสียพระทัยเป็นอันมาก แต่ที่พระพุทธองค์ทรงขัดพระทัย ก็เพื่อต้องการโปรดพระน้านาง ให้รู้จักการถวายสังฆทาน ซึ่งมีอานิสงส์มากกว่าการถวายจำเพาะเจาะจงแก่สงฆ์องค์ใดองค์หนึ่ง และสิ่งที่เป็นสังฆทานนี้ อาจจะเป็นเข็มด้าย หรือปัจจัยที่จำเป็นแก่ชีวิต ซึ่ง พระท่านขาดแคลน
ไม่ควรอย่างยิ่ง ที่อุบาสกอุบาสิกา จะนำเงินไปถวายพระ พระพุทธองค์ทรงห้ามพุทธสาวก แม้กระทั่งเณร ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวโดยเด็ดขาด